ก็ผมบอสนุนะครับชิตะสมบูรณ์ธรรมนะครับแบรนด์คิงนะครับผมเป็นCEO ใหญ่ของบริษัท King Member ครับผม
แนะนำตัว
ก็ บอสหลินค่ะ พรกนกวรรณหงษา CEO King Member เช่นกันค่ะ
ความรู้สึกในการมารับรางวัลในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นครั้งแรกครับรู้สึก ตื่นเต้นมากครับแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับเพราะว่าผมก็เป็นแค่แบบวัยรุ่นที่จบม.3 คนหนึ่งครับแต่ไม่มีอะไรเลยก็สู้จนเป็นเจ้าของโรงงานเจ้าของบริษัทครับ
ค่ะความรู้สึกที่มารับรางวัลในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ในตัว
ก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่าตลอดเวลา 4 ปีก็ทุ่มเทกับงานนี้มากๆค่ะ จากที่ไม่มีอะไรจนทุกวันนี้ก็ชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะจุดเริ่มต้นของแบรนด์เป็นยังไงคะเริ่มต้นยังไง
จุดเริ่มต้นเหรอก็ เราอยากมีอะไรเป็นของตัวเองครับที่จริงเราก็ทำธุรกิจมาค่อนข้างเยอะครับนะครับแล้วก็ ลองมาทำแบรนด์นะครับแล้วก็ทำออนไลน์นี่แหละครับแล้วก็เริ่มรับสมัครตัวแทนแล้วก็เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับก็ จนมาถึงจุดนี้ครับ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีความพิเศษยังไงบ้าง
มีความพิเศษก็คือ ราคาครับราคาแล้วก็คุณภาพนะครับแล้วก็เรามีโรงงานที่ได้มาตรฐานนะครับ GMP นะครับ
ค่ะแล้วมีจุดประสงค์พิเศษไหมคะที่ทำ
จุดประสงค์พิเศษจริงๆแล้วบริษัทเราก็คือเป็นบริษัทตอนนี้ก็คือขยับเป็นรับสร้างแบรนด์ครับนะครับเป็นบริษัทรับสร้างแบรนด์แล้วก็ ทุกอย่างครับพวก สกินแคร์หรือว่าอาหารเสริมแต่จริงๆแล้วโรงงานเราผลิตเน้นผลิตอาหารเสริมครับผม
โดยในวันนี้นี่ที่ได้รับรางวัลก็คือเป็นตัวกาแฟตัวนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะเห็นว่ามีหลายผลิตภัณฑ์เลยที่เรา
มีครับมีทุกอย่างครับมีเยอะครับแล้วก็มีแบรนด์ในเครือก็ประมาณ 16-17 แบรนด์ครับ
ค่ะ
นะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวชูโรงนี่คือตัวนี้
ใช่ครับผม
อยากให้เล่าถึงหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ก็ ส่วนผสมเนี่ยเราก็จะส่วนใหญ่เราก็คัดสรรครับ จริงๆแล้วก็คัดสรรในแต่ส่วนผสมที่ดีอยู่แล้วครับของโรงงานเราก็ค่อนข้างเลือกครับนะครับแล้วก็เกรดสินค้าก็เราจะเน้นผลิตที่พรีเมียมนะครับเราจะไม่เอาเกรด low มาทำนะครับ
feedback ของลูกค้าที่ได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นยังไง
ก็ผลตอบรับก็ดีครับเกินคาดนะครับแล้วก็ยอดขายแต่ละเดือนนี้ก็หลักแสน up อยู่แล้ว
กาแฟตัวนี้ช่วยให้อะไรบ้างคะ
เน้นเรื่องของ สรีระรูปร่างครับผมใช่ครับล ลดน้ำหนักครับนะครับ
กว่าจะประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ เรามีการวางแผนการตลาดหนักในขนาดไหนคะ
ก็ วางแผนการตลาดก็ไม่ได้อะไรมากมายครับก็ทำมาเรื่อยๆครับแล้วก็เราก็ค่อนข้างประสบการณ์ก็สูงอยู่แล้ว 4-5 ปีแล้ว เรารู้
ตอนนี้ตัวแทนจำหน่ายมีกี่คน
ทั่วประเทศก็น่าจะเกือบเกือบหมื่นครับ
ได้มีการส่งออกไปต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้าน
มีครับผมมีครับลาวกัมพูชา แล้วก็ อะไรสิงคโปร์มาเลเซียครับฟิลิปปินส์ประมาณนี้ครับ
อันนี้บ้างดีกว่าค่ะเราได้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเองบ้างไหมคะ
ทดลองทุกตัวค่ะ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ทดลองทุกตัวที่เราจะนำมาจำหน่ายนะคะ ก็ทุกตัวที่ผลิตออกมาก็คือต้องผ่านการทดลองจากตัวเราเองก่อน ถ้าสินค้าได้มาตรฐานแล้วเราทานแล้วเราเห็นผลเราค่อยจะผลิตออกมาค่ะ
ค่ะแต่ถ้าท่านใดสนใจอยากสร้างแบรนด์หรือว่าสนใจตัวผลิตภัณฑ์ค่ะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ไหนบ้างคะ
ติดต่อที่เพจ Facebook นะครับบริษัท King Member ครับหรือว่าโทรก็ 0917584354 ครับแล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วยครับมีช่อง YouTube แล้วก็TikTok ครับผม
แต่ถ้าคนไหนอยากสมัครตัวแทนอย่างเงี้ยค่ะ สามารถติดต่อหรือว่า LINE แอดมีไหมคะ
ไลน์แอดอาชิตะนะครับ0404นะครับสำหรับคนที่อยากสร้างแบรนด์ครับงบน้อยครับนะครับบริษัทเราก็เริ่มต้นจากงบน้อยๆครับไม่ต้องเยอะครับแล้วก็ข้อดีของแบรนด์เราคือเรามีช่วงทดลองขายนะครับขายไม่ได้ซื้อคืนครับเปิดบิลแรกเท่าไหร่ก็ได้ครับนี่คือจุดเด่นของบริษัท King Member ครับผม
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ insert